สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เออ มึงได้แล้ว ได้ได้ เอออ่ะ ก็เฟซมันยี่สิบกว่าปีอะ เวอร์เกิน เอออ่ะ เอออ่ะอ่ะ สวัสดีค่ะอู้ตายแล้ว วันนี้โหตอนแรกว่าจะไลฟ์ไม่ได้นะจ๊ะไลฟ์ได้แล้ว อ่ะ ฝันดีก่อนนอนนะคะ เออ เดี๋ยว เออ ถูกน้อยก็ทำน้อย ไม่ต้องถูกเยอะแล้วมาทำเยอะ เอ้ย ถูกน้อยแต่ไปทำเยอะ ไม่เอานะคะ มันไม่ balance กัน เอาทำแบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนเนาะ ถ้าตัวเองเดือดร้อนมันจะกลายเป็นบาปนะคะ เออ ทำบุญทำได้ ทำมากทำน้อยได้บุญหมด อย่าไปทำทำเยอะแล้วเดือดร้อนตัวเอง นะคะ มันจะเป็นบาป อยากเข้ากลุ่ม หนึ่งซองก่อน คอลลี่ เออ อยากเข้ากลุ่มใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้อความยังตอบไม่หมดเลย นะคะ วันนี้เราเปิดไปสามกลุ่มแล้วนะคะ กลุ่มละห้าร้อย ไปปลาย ถือว่าเบามาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็นะ คอลลาเจนอร่อยค่ะเจ๊ อร่อยใช่ไหม เจ๊ทานอยู่สองตัวเป็นคอลลี่นะคะ แล้วก็โมโมเบอรี่คอลลาเจน อืม แบรนด์ของอาจารย์ไฝ พารวย หรืออาจารย์ไฝแซ่บเวอร์ นะคะ เป็นตัวนี้ โมโมคอลลาเจนเบอรี่ เออ แกะกล่องใหม่แล้ว ของเก่ากินหมดแล้ว แต่ไม่ได้กินคอลลาเจนมาสองวันแล้วนะ ลืม ไม่ได้ลืมหรอก มันเหนื่อย แล้วก็เบื่อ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  ได้รับของแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้ยังเราไม่รับ ยัง ยังไม่รับออเดอร์นะ ขอ เอ่อ ขอไปหลังหวยไทยก่อน เพราะว่ารับตอนเนี้ย เออ มัน มันจะยุ่งๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่มีการรับออเดอร์นะคะ เออ ธูปเทียนหอมอะไรก็แล้วแต่ยัง ยัง ยัง ยังงดสั่งไปก่อนเนาะ อืม ยังงด งดไปก่อน หลังหวยไทยเราค่อยว่ากันใหม่ หวยไทยมาแรงนะเดี๋ยวจะบอกโอ้โหมาแรงชิบหายเลยวันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่มี มาแรงมาแรง ไอ้มาแรงเนี่ยก็ไม่เห็นมาสักที มาแรงมาแรงมาแรงหวยรัฐบาลไทยมาแรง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 กูก็ไม่เห็นออกสักทีเลยชิบหายออกแต่เลขอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นแรงเลย เออแต่งวดนี้เขามาแรงจริงนะเลขเนี้ย เอองวดเนี้ยเขาเขาแรงจริง เออกูเห็นรัฐบาลไทยมาแรงมากเลขนี้มาแรงกูก็ไม่เห็นออกสักงวด แต่เจ๊เป็นคนหนึ่งชอบซื้อ อ่าเจ๊จะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่า เวลาเราจะไปซื้อลอตเตอรี่ เวลาเจ๊จะไปซื้อนะ จะดิ่งเข้าไปหาเลยแล้วก็คำแรกที่จะจะพูดรู้ไหมจะพูดว่าอะไร จะพูดกับคนที่เขาขาย เราก็จะถามเลยว่า ป้าคะ ลุงคะน้องพี่ งวดนี้เลขไหนเขาดังอ่ะอ่าเราถามเลยนะอ่า บางคนเขาก็บอกโอ้ก็เลขเจ๊ไงคนขายลอตเตอรี่บางคนเขาก็รู้จักไงเออขายลอตเตอรี่เขาจะรู้จักก็เลขเจ๊ไงคะ ไม่ไม่เอาเอาเลขเนี่ยงวดนี้เลขอะไรดังเหรอ เออ แล้วจะมันมีมีคำหนึ่ง วันนั้นจะไปซื้ออ่า จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ ไม่มีค่ะอยู่ในกระเป๋าหนูเองหนูเก็บไว้แล้วอ้าวที่ผ่านมึงจะขายไหมเนี่ยมึงมา มึงจะขายไปเนี่ย เออเราไปถามหาซื้อ เลขนี้ไม่มีแล้วหรอหมดแล้วหรอ เลขอะไรคะเจ๊เลขเนี้ยแหละอ่ะอ๋อมีค่ะแต่หนูเก็บไว้แล้ว โอ้คนขายลอตเตอรี่ก็เก็บไปด้วยวะ เจ๊ขาขอเลขบัญชีทำบุญด้วยค่ะถูกกับเจ๊สองวันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดรับทำบุญสี่ทุ่มนะคะเดี๋ยวเราจะปิดยอดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องไป อ่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะรวมยอดนะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะจัดการค่าใช้จ่ายนะคะว่า เหลือเท่าอ่าเบ็ดเสร็จเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ งวดนี้ไปหาสองเจ็ดไม่มีเลยค่ะอ่าก็งวดที่แล้วเลขประมูลมันดังไงสองเจ็ด งวดนี้จะบอกว่าซื้อน้อย น้อยป่ะไม่รู้ซื้อเป็นคนที่แบบว่าเวลามีคนมาขายเจ๊ดูลอตเตอรี่ผมหน่อยแล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกก็หยิบหยิบไปอย่างนั้นแหละก็ช่วยช่วยเขาไป อืมก็ช่วยช่วยกันไปซื้อกันไป ซื้อเยอะจะว่าเยอะจะหูหู อันนี้นะอันนี้ซื้อที่ อันนี้ซื้อที่ไหน อ่าปึกนี้ซื้อหน้า ธนาคารออมสิน เพิ่งไปลงทะเบียนมาอ่า แอปชโยเหรอ <laughs> เพิ่งไปลงทะเบียนแอปชโยมาเอ๊ะล้อเล่น เพิ่งจะไปลงทะเบียนไอ้นี่มา อะไรวะ ไอเดือนละสามพันห้าน่ะผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปึกที่สอง ซื้อเยอะ ซื้อเยอะ แต่ก็ไม่ถูกเลย ออกเลขอะไรก็ไม่รู้ เออ เขาบอก ใครบอกอุ้ยซื้อเยอะ ยังไงก็ถูกไม่เชื่อ เถียงใจขาดเลย กูนี่ซื้อเยอะทุกงวดไม่เคยถูกสักงวด ถูกโคตรยากเลยลอตเตอรี่จะบอกให้ ถามว่า ซื้อเยอะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะถูกบางคนซื้อใบเดียวถูกก็มี ไม่เยอะ อ่า ซื้อน้อยลงจากเมื่อก่อน ปฏิญาณตนกับตัวเองนะว่า งวดหนึ่งจะไม่เกินหนึ่งร้อยใบ แต่เกินแม่งทุกงวดเลยแต่น้อยลงกว่าเมื่อก่อนก็คือปฏิญาณตนกับตัวเองไงว่า จะซื้อให้น้อยลงเพราะว่า มันไม่ไหวแล้วอะมันท้อมันเหนื่อย เออระวังเป็นแบบสี่หกงวดนั้นนะอืม เจ๊ปฏิญาณตนกับตัวเองว่าหลังจากวันที่ เท่าไหร่วะวันที่หนึ่งธันวา หนึ่งธันวาปีที่แล้วนะ ปฏิญาณตนกับตัวเองว่างวดหนึ่งจะซื้อ ไม่เกินร้อยใบ เราชนะองค์การเราชนะใช่ไหมเออจะไม่เกินร้อยใบเพราะว่า ก่อนหน้านั้นน่ะซื้องวดหนึ่งห้าร้อยใบแปดร้อยใบ ซื้องวดงวดเป็นแบบหลักก็คือแบบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะถ้าตีเป็นเงินก็คืองวดละหลักแสน ถามว่าซื้อเยอะไหมก็ทำไมก็ถือว่าเยอะ แต่มันไม่ถูก ก็คือมันมันมันซื้อยังไงมันก็ซื้อไม่ถูก สามตัวหน้าก็ไม่มี สามตัวหลังก็ไม่ได้ รางวัลอะไรก็ไม่ได้เลย แต่ มีดวงกับ ใต้ดิน ชิบหายตัวโดนจับไหมเนี่ย ก็พูดตรงๆนี่แหละเออเราก็พูดตรงๆนั่นแหละ คือเราซื้อเนี่ย มีงวดนั้นนะซื้อประมาณแปดร้อยใบแต่ถูกสี่ศูนย์ล่างใบเดียว ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม เนี่ยเขาอะคุ้มไม่ใช่กูคุ้มเออเออ เขาคุ้มไม่ใช่เราคุ้มนะคะ มีแค่นี้แหละเพราะจะมีแค่นี้แหละเพราะว่า พยายามตัดใจนะแบบเวลาเดินแวะเวลาไปแวะไหนแวะปั๊มเห็นคนขายลอตเตอรี่อ่ะเราจะเดินเลี่ยงๆไว้ก่อนเลยเป็นคนที่แบบว่าเห็นแล้วไม่ได้คือแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเห็นแล้วดิ่งเข้าหาดิ่งเลยดิ่งดิ่งดิ่งเจอดิ่งใส่เจอดิ่งใส่เลยทุกวันนี้ก็คือ หลับตาแล้วก็นึกในใจว่ากูเบาก่อนกูเบากูเบากูไม่ก็ไม่ไหวแล้ว คือหมดไปเยอะ ก็เมื่อก่อนซื้อเอาคิดดูงวดละแสนงวดละแสนแสนอัพแสนอัพอะแล้วถามว่าลอตเตอรี่สี่แปดเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ขายยกฉบับยกชุดอีกล่ะ ยกชุด
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สิบใบเท่าไหร่พันห้าแหม เออ ไม่เคยถูก ก็เลยเหนื่อยแล้วเราเราก็เลยเหนื่อย ก็เลยปฏิญาณตนซื้อได้น้อยซื้อน้อยหือะบางคนน่ะเขาซื้อแค่ใบสองใบเขาก็ถูกมันก็มีบางคนซื้อสามใบถูกรางวัลที่หนึ่งก็มี เออแต่มันเรามันคนชอบชอบไงเราก็ไปว่ามันก็แบบเนาะมันก็ห้ามไม่ได้อ่ะอืม นี่เดี๋ยวให้ดู วันนี้ก็ซื้อ ซื้อมั่วไปแหละซื้อไปเถอะไม่รู้แหละแต่ก็หลักๆก็จะซื้อเลขตัวเอง แต่สองสามเจ๊ไปหาหาไม่ได้ชอบสองสามงวดนี้ตัวเดียวแหละสองสามรัฐบาลงวดนี้ว่าจะให้แค่ ยังคิดคิดอยู่ว่าจะให้แค่ห้าหางแค่นั้นแหละจบ ปกติเจ๊จะให้อยู่ที่ประมาณหกเจ็ดหางแปดหางใช่ไหมแต่งวดนี้เรามานั่งคิดดูว่าให้ไปเหอะห้าหางเข้าก็เข้าไม่เข้าคือไม่เข้าเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นยาก เจ๊โอนเงินทำบุญแล้วรัฐบาลเป็นอะไรที่เล่นยากเราก็มานั่งคิดนะ ฮานอยเราก็ให้เข้าดีสามสี่วันติดเนี่ยถ้าคนตั้งใจเล่นดีๆได้เงินมากกว่ารัฐบาลได้เงินกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเล่นหวยรัฐบาล เยอะนะ เออบางคนหวังที่โอ้ยอยากรวยรัฐบาลอยากเล่นหวยรัฐบาล มันก็อยากรวยเล่นอยากถูกก็ทั้งนั้นแหละหวยรัฐบาลแต่ถ้าคนน่ะรู้จักในการเล่นรู้จักในการคิดดีๆนะฮะเนี่ยลองลองลองตั้งใจอกตั้งใจเล่นน่ะฮานอยสักสองสามวันเนี่ยถ้ามันเข้าติดติดเนี่ย กำไรล่ะเราได้มากกว่ารัฐบาลด้วยซ้ำนะ อืม เราก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลน่ะเขาเล่นยากนะคะเออมันเล่นยากเลขอะเวลาออกแล้วอะอุ้ยเลขนี้เองแต่ก็ไม่ได้ถูกนะเวลาออกนะเลขมันก็อยู่ในหัวเราเนี่ยแหละเลขที่ออกมันก็คือเลขเลขที่เราอยู่ในหัวเราเลขไม่ได้หนีไกลเลยเลขก็ออกวนๆเวียนๆอยู่เนี่ยแหละเลขก็เออเออออออยู่เงี้ยแหละเลขอะฮานอไอรัฐบาลแต่ไม่ถูกงงไหมล่ะเออเลขก็อยู่แค่นี้แหละแต่ไม่ถูก โอ้ยเห็นแค่นี้ก็เป็น เห็นแค่นี้ก็หลักหมื่นแล้วนะเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นแค่เนี้ย เห็นแค่นี้เห็นเห็นในมือแค่นี้ก็เป็นหมื่นหลักหมื่นแล้วนะคะ เอ๋ ห้าใบ ห้าใบแปดร้อย เลิก แต่ก็ซื้อ เออซื้อเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะถูก ใช่ไหม ซื้อน้อย ก็มีสิทธิ์ถูกเหมือนกันแหละอยู่ที่ดวงคนนั่นแหละ ก็เลยมาก่อนนะจากซื้อหนักๆก็เลยเราก็เลยมาละเบาๆบ้าง เออ เพราะว่าอุดหนุนเขาเขาไม่เคยให้เราถูกเลยแล้วก็เพลีย โอ้นี่เล่น เล่น ตอดอเนี่ยตอดอเนี่ยไม่ต้องพูดให้เต็มนั้นเล่นตอดอเนี่ยเออเอาเงินมาเล่นตอดอยังแบบ ยังเข้าท่ากว่า รัฐบาลเบื่ออั้นเบื่ออั้นไม่พออั้นสึกไม่ออกอีก เออ อันไม่พอ ออกอีก ทางน่านห้าใบหกร้อยค่ะ อันไม่พอไม่ออกอีก อันให้คนเข้าไปแทงเยอะๆไง คิดว่าจะออกไม่ออก อืมไออันออกไม่ว่าหรออันไม่ออกอะสิ อืม คนน่ะ ชอบ กลัวเลขอัน กลัวเลขอัน อุ้ยอันหูยออกแน่เลยกลัว จากซื้อร้อยต้องใส่สองร้อย เออ เออ เพราะว่าเขาจ่ายครึ่งอ่ะ อืม จากซื้อร้อยหนึ่ง เอ้ย อันชิบหาย อ่ะ ยัดเข้าไปอีกร้อยหนึ่งใส่ ต้องใส่เป็นสองร้อยเพื่อที่จะให้มันได้ เออ ไม่ออก เจ้าไปไง รวย กูเป็นไง จน เออ เจ้ารวย ก็จน จากปกติใส่ร้อย ต้องใส่สองร้อยอัน กลัวออก อืม อันไม่ว่าไม่ออกไม่ผ่าน เออ เออ อะ ว่ากันไป ถูกน้อยกับเจ๊บนล่างสองวันแล้ว ฮานอยบนล่างสองวันแล้วนะคะ เออ บางคนอ่ะ โอ๊ย รัฐบาลบอกเข้าด่าที่ ด่าไม่ด่าเจ๊ไม่รู้จะว่าด่ายังไงแล้ว นะคะ ลองเปิดใจดูบ้าง อย่างอื่นเขาก็มีผลงานที่รังสรรค์ออกมาได้แบบปังปุริเย่นะคะ เออ หวยลาวเขาก็เข้า ฮานอยเขาก็เข้า หลักๆเจ๊จะให้เน้นที่หุ้นและฮานอยลาว ดาวโจนเมื่อคืนก็เข้า ดาวคือ ดาว ดาวโจนเมื่อคืน ดาวโจนเมื่อคืนฟันเก้า แล้วก็เจาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลย นะคะ ใครอยู่ในกลุ่มก็รู้ อันเนี้ยนะ แต่เจ๊ไม่ได้มาโพสต์ให้ดู ไม่ได้มานี่ให้ดู ตอนนี้เฟซค่อนข้างมีปัญหา ไลฟ์สดมันไม่ค่อยได้ ไลฟ์สดมันไม่ค่อยแจ้งเตือน ใช้ครีมอะไรคะ อุ๊ย ใช้หลายตัวแม่ อย่าใช้ตามหนูเลย หนูใช้มั่วตัวไปหมด เยอะโชว์ใช้หลายตัว เออ เวลาเสียทำไมไม่จ่ายครึ่งเดียวบ้างเนาะ อืม เวลาแดกก็แดกกูเต็ม เวลาเสีย เวลากู กู เออ เวลาแดกแดกกูเต็ม เวลา เออ ไม่อยากจะพูด มีแต่รวยกับรวย ไม่รู้จะเอาไงกับมัน งวดเนี้ย เขาว่าสองแรงเหรอ อืมงวดเนี้ยเขาว่าสองแรง อืม งวดนี้เขาว่าสองแรงนะ อืม เขาว่าสองมาแรงมาก อ่างวดงวดที่แล้วหวยออกวันอาทิตย์ งวดที่แล้วหวยออกวันอาทิตย์ใช่ไหมกำลังวันก็หนึ่งแปดสี่ มาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเราคิดง่ายๆว่าอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งตามตารางทักษะกำลังวันนะคะนับไปเลยอาทิตย์หนึ่งจันทร์สองอังคารสามพุธสี่พฤหัสห้า ศุกร์หกเจ็ดอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งงวดที่แล้วหวยออกวันอาทิตย์ก็หนึ่งไงออกหนึ่งห้า อ่าแล้วงวดนี้หวยออกวันจันทร์จันทร์สองสองเลยแรงไง อ่าเข้าใจยังเข้าใจเข้าใจที่พูดนะ อาทิตย์ทุกคนรู้เล่นหวยกันมารู้แหละนะดูดูกันเนี่ยรู้ไม่ต้องบอกหรอก อาทิตย์หนึ่ง จันทร์สองพฤหัสไอ้จันทร์สองอังคารสามพุธสี่อ่าพฤหัสห้า เออเจพฤหัสห้าเหรอคะไม่ใช่ว่าวันเสาร์ห้าเหรอเสาร์ห้าดูหนังมากไปหรือเปล่า อ่าพฤหัสห้าศุกร์หกเจ็ด เสาร์ กำลังวัน นะอ่ะก็ตามตามทักษะนั่นแหละมันมีมานานแล้วไอ้สูตรเนี้ยเขาทำกันมาโบราณโบราณแล้ว เออ อาทิตย์มันหนึ่งไปไงอาทิตย์มันหนึ่งมันออกหนึ่งห้าแล้วงวดเนี้ยที่มันดังสองเพราะว่าวันจันทร์เนี่ย กำลังวันตกที่สองมันเลยดังสองเขากลัวสองกันงวดเนี้ยถามว่าสองมาไหม ไม่รู้ ยังไม่ได้โทรถามเขาเลย อืมยังไม่ได้ถาม ห้าสามด้วยค่ะเจ๊ไปหาไม่มีเลยค่ะห้าสามเลขอะไร อ๋อ เลขอันนี้ไง เลขอันนี้ปะ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสองกับเจ็ดตัวเดียวกัน ใช่เหรอ สองกับเจ็ดตัวเดียวกันเหรอ อืม สองกับเจ็ดตัวเดียวกันเหรอ ใช่ไหม สองกับเจ็ดตัวเดียวกันเหรอ โอ้ สามห้าเลขสามห้าเลขไอ้นี่คนงามงามต้องงามเคยดู TikTok ใช่ไหมอ่าถ้าจะรู้เธอจะรู้ถ้าพวกเด็กก็จะรู้ <laughs> หัวเราะหัวเราะรู้ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอ่าสองกับห้าตัวเดียวกัน เออสามห้าเลขเลขไอ้นี่ไงเลขดังสามห้าสามหก สามห้าเลขคนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี <laughs> พรุ่งนี้กูหายไปเลย <laughs> อีสานมารับกูแต่เช้าเลย ขำๆค่ะ เออ ทุกคนรู้ อืม จริงค่ะเจ๊เออเลขดังเลขนี้เลขดังใช่ไหมใช่ใช่เลขนี้เนาะเออใช่ เออ ไม่มีหรอกห้าสามไม่ได้อยู่ใน หัวเลยไม่เอาไม่ไม่ออก งวดนี้ถ้าจะออกต้องออกตัวนี้ค่ะ เออนี่ สองสาม <laughs> กูก็ยังมั่นหน้าเลขกูอยู่เนาะ เออ เออ สวยนะงวดนี้สวยสองสามนะถ้าสองมาก็สองสาม สองสี่สองห้าสองหกสองโอ้ยสวยทุกสองเลยงวดเนี้ยถ้าสองมานะ เพราะว่าสองแรง เออ อ่ะ เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเนี้ยตอนนี้มันมีปัญหาว่ามันจิ้มลิงก์กันไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมคะ เขาจิ้มลิงก์กันไม่ได้อ่ะ จิ้มได้ไหม เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ เออเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด มันจิ้มไม่ได้อะตอนนี้เขาว่ามันมีปัญหาก็คือจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดกันไม่ได้ เจ๊ขาขอดูลอตเตอรี่หน่อยอุ้ยอย่าดูเลยมันซื้อเยอะมันซื้อแบบเจ๊ก็เป็นคนชอบซื้อไม่มีเป้าหมายอะ ซื้อแบบ อิเละเขะขะซื้อตามใจฉันซื้อตามคน เออบางคนที่เขามาขายน่ะบางคนเราก็อยู่เฉยๆของเราเขาก็มาขายให้อย่างเงี้ยเขามาหาเราเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเลขที่ชอบเลยแต่เราก็ซื้ออุดหนุนเข้าไปช่วยกันไป ไม่ได้ว่าจะตั้งใจซื้อหรอกเราก็เห็นอ่ะก็หยิบหยิบหยิบไป สองแรงสองแรงจิ้มไม่ได้ใช่ไหมใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ หรือว่าแอคไลน์ ชอบสองสามโอ้เจ๊ชอบนะสองสามเนี่ย งวดนี้แหละ เม็ดเดียว ไม่ใช่เลขประมูลนะอันเนี้ยจะบอกไว้ก่อน เป็นชอบ อืม เม็ดเดียวค่ะรัฐบาล อืม สองสามอย่าลืมนะ ชอบชอบชอบไปการส่วนตัวนะคะ สองสาม หนึ่ง อ่านั่นแหละอย่างที่ว่า สองสามแค่นี้แหละจบ ไม่เข้าคงไม่มีใครด่าหรอกเรียกแค่ตัวเดียวถ้ามันไม่เข้าเนี่ยหรือว่าจะด่า เออ ไม่โอ้โห เจ๊ไม่ได้สรุปนะงวดนี้วิ่งอะไรนะคะแค่เอามาให้แค่ดูตัวเดียวเนี้ยก่อน ยังไม่ได้สรุปให้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งเจ๊ต้องให้เลขในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนนะคะก่อนที่จะมาให้ข้างนอกเดี๋ยวเขาจะว่าได้เอา บ่ได้ดูอีหยังเลยวันพุงวันพระวันหยุดวันอีหยังบ่ฮู้เลยเออขอสู้มือนะคะตื่นมาขอขอขอจนเคยชินไงตื่นเช้ามาแบบเอาละหกโมงครึ่งเอาละขอนิเคเลยขอให้ทุกคนโชคดีมาพอหอมปากหอมคอพอนะคะอ่ะ โอเคลาไปแล้วสวัสดีค่ะ